แปลงนี้เราต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเราไม่ได้เตรียมตัวในการถ่ายทำนะครับ พอดีไปเจอบรรยากาศสวยจริงก็เลยเดินลงไปดูนะฮะ แล้วก็ บังเอิญแปลงเนี้ยเขาก็กำลังอยากขายอยู่พอดีนะครับ เป็นที่ดินที่สวยมากนะครับ ด้านหน้าติดถนนดำครับมีไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับประปานี่ห่างออกไปนิดเดียวก็จะขยายมาถึงแล้วนะครับ เข้าตลาดนี่ประมาณกิโลนิดๆนะครับ มีถมไว้บางส่วน ด้านหลังเป็นคลองนะครับ แปลงนี้อยู่หลังโรงพยาบาลบ้านฝางนะครับ ห่างจากถนนมะลิวัลย์นี่ไม่ไกลนะครับ ประมาณสัก 300 เมตรนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับนะเดินตามคันนาเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะไปจดลำห้วยท้ายแปลงนะ ไม่มีภาพที่เป็นวิดีโอให้ดูทั้งหมดนะครับ มีเฉพาะเป็นภาพถ่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเลื่อนดูเป็นภาพๆไปนะครับ เพื่อจะได้บรรยากาศในการชมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับนสสี่จอนะครับ เนื้อที่ 3 ไร่นะครับ 3 ไร่เศษๆนะครับ นิดๆนะ หายากนะครับ ที่สวยๆแบบนี้ 3 ไร่นี่ทำบ้านสวนกำลังดีเลยครับนะมีที่เหลือ จัดสรร แบ่งเป็นโซนบ้านเป็นทุ่งนานะครับ ด้านหน้ามีที่เหลือทำคาเฟ่เล็กๆได้ด้วยนะครับ เป็นแปลง ปลูกเผือกหอมนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นกันง่าย ๆนะครับเนี่ย ฝนกำลังตกนะครับ ภาพก็เลยออกจะครึ้มๆหน่อยนะ ถ่ายรูปเสร็จนี้เราออกจากแปลงแทบไม่ทันนะครับ แล้วก็ตกหนักมากนะครับ เกือบขับรถไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของบอกขายไว้ที่ไร่ละ 1 ล้านบาทนะครับ สามารถต่อรองกันได้นะครับ ถ้าสนใจจริง ๆ นะ แปลงนี้สามารถสร้างบ้านอยู่เองก็ได้นะครับ จะเป็นบรรยากาศแบบบ้านสวนริมทุ่งนะมีน้ำท่าบริบูรณ์นะครับ การเดินทางนี้ก็ ไม่เลอะเทอะไม่เละเทะนะครับ เพราะว่าเป็นทางดำหน้าแปลง ถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ กับ Run Property นะครับ ที่เบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ตามนี้นะครับ สวยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆ สบายๆนะครับ ขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันแปลงหน้า สวัสดีครับ